ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตต้อนรับท่านผู้ชม เข้าสู่รายการ บ้านนอก Station ครับมื้อนี้ เฮาพาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับกะก่อนอื่นขอทักทายครับสุขสบายดีมีแห้งพี่น้อง คุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักฮักแพงสุขุทุกคนครับมื้อนี้เฮาจะมาตกปลาครับตกปลาเอาแบบกันมันๆยาวๆไปเลยมื้อนี้ครับก่อนอื่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้รายการเฮานำแน่ครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้หมู่เฮาได้เฮ็ดครับ คลิปดีๆม่วนๆมาให้พี่น้องได้รับชมกันมากันเลยครับ ครับมาครับพี่น้อง กะลงมาบรรยากาศครับพ่ออุ้ยมาก่อนแล้วนะครับ มานี่เอาเบ็ดมา1 2 3 4 4ขั้นครับพี่น้องเอาเบ็ดมา4ขั้น มาแล้วส่วนหนึ่ง อุ้ยนี่ไงนี่ไงปลาซิวน้อยนี่เอาไปใส่นั่นนี่ อันนี้จะเอาไปเฮ็ดเหยื่อ
ไม่ใช่มันตาย
นั่นแหละเอาไปเฮ็ดเหยื่อเนี่ยลงใส่ปลากระสูบปกติปลากระสูบ อันนี้คือตัวที่ได้มาแล้วนะครับส่วนมากก็เป็นปลากระมังครับ เหยื่อแบบนี้ก็น่าจะเป็นปลากระมัง ปลากระมังรับแขกนะ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันเบิงซอยกันครับว่าจังใดแน่ ลอกก็เป็นส่วนมากจะเป็นลอกราคาถูกครับ เดี๋ยวเราใส่กัน อันละ100ครับอันละ100ลอกอันละ100เบิ่งครับฝีมือการตีเบ็ดของพ่ออุ้ยครับ
ขาดอย่างแล้ว ใส่ โฟมบด
เอามาถือมาเอาไปเอาเพื่อผม ประหยัดครับ เหยื่อถุงหนึ่งนี่ใส่ได้อยู่ดอกบาง7 มื้อครับ พ่ออุ้ย เวลาเกาะ พ่ออุ้ยต้องเกาะเม็ดโฟมให้มันเลยอย่างนี้มาถ้าสั้นมันก็สิตอดแล้วมันก็สิหลุดคันเกาะแค่ซ้ำนี้มันก็จะหลุด ลองก่อนอันนี้ ทีมล่วงหน้านะครับทีมสเกลหน้ามาก่อน
เบ็ดเล็กสุด
เบ็ดเล็กสุดครับถูก กินดี ไม่ใช่กินดีกินบ่อยปลาน้อยก็โดน เดี๋ยวจะเอาตะกร้อเบอร์6ใส่ เดี๋ยวจะก็ตะกร้อเบอร์6ใส่ โอ้ทำไมซื้อเบ็ดตัวนี้มาจากไหนนี่พ่ออุ้ย
ทีนี้
อ๋อพี่ลีซื้อมาให้ป่ะ เฮ้ยอย่าลงให้ปลามันก็บ่กินเบ็ดเลยตัดเลยตัดเลย นี่เบ็ดอยู่ในกระเป๋านี่2 อัน ดูการตีครับดูการตีครับ เป้าเลยครับ ตีมือเดียวด้วยนะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยว รบกวนตากล้องนะครับ เดี๋ยวทำขาตั้งกล้องหาที่จุดตั้งกล้องอุ้ยเอาแล้วแล้วโอ้ย พออุ้ยดึงหามเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ กำลังรับแขกครับ
Okay.
โอ้จนมันจะหลุดเลยแล้ว นี่คือกำลังรับแขกครับ ก็จะประมาณนี้ครับประมาณเดี๋ยววันนี้จะพาดูกันยาวๆไปแบบมันๆกันนะครับ
Okay. Okay.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ลงปุ๊บกินปั๊บ ตีถูก
จากข้างหน้าข้างหลังมีแต่เอาก็เอา
อุ้ยเบ็ดคาร์ดอุ้ย อ้าว คาแต่ฝอย
ขาดแต่คน
หลุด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 ปลาหลุด ท้ายถ้ากระตุกคือตัวโตเลยทันที
ย่านถือหรืออยู่มันย่านลงย่านลง นี่ย่าน
เก่าขึ้นมา เนี่ยตกตัวนึงนั่นแล้ว พี่ไปดูคันนั้นให้ดู มันสายหย่อนลง คุณต้องตึงสายแล้วก็ให้มันรู้ว่าเวลามันโดนมันนะ อุ้ยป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 ุ้ยนี่เอาแล้วนี่ลองว่าหันดิ นั่นเห็นไหมดึกดึกดึกเลยนะ ลงปุ๊บดีปั๊บเลยนะ วัดก่อนเธอนึงดึกตังคัน เนี่ยจะดึงสองเส้น
ถามอยู่ว่า ประเทศไทยโคราช เป็นสร้าง
คันรองสุดท้ายเริ่มดึงแล้ว ใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งรอเลยนั่งรอเลยของน้องพีนั่งรอเลย ของน้องพีนั่งรอเลย รอมันดึง นั่งรอเลยนั่งรอตรงหินน่ะนั่งรอตรงหิน นั่งรอเลยถ้าปลายกระตุกปุ๊บก็วัดเลย ทำไมลื่นแท้ ดึงไหม โอ้ <laughs> ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว เอาดูปุ้ยนี่มันต้องรุ่นนี้ ได้มาแล้วหนึ่งครับ ตะเพียนครับตะเพียน เดี๋ยวรอเขาไว้ก่อนครับ ตอนนี้มันจะต้องถูกเร็วเดี๋ยวทำไมมันถูกช้า เอาแล้วน้องพี่น้องพี่เอาแล้วน้องพี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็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 ว วัดสิวัด ค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆเอาขึ้นโอ้ยเอาปลาใหญ่ขึ้นบ่ได้แล้วสุมนี่ เบ็ดเบอร์ 7เอาเลยกันต่อครับท่านผู้ชมครับเอาเลยกันต่อครับ เนี่ยคือสายหยาดน้องแม่นเอาหรือเปล่าตอน มันถือโลคุย ปัญสารหยาดแล้วเนี่ยถือ แม่นอยู่ดีเอา
แต่รู้ โอ้ยไม่หลุดไม่ใช่เราครับท่านผู้ชม
จริงๆแล้วมันกินกับ กินกับตัวนี้ที่มัน กินเลย
อังเคียวนี้
สองลูกเลย ไง ลงปุ๊บกินปั๊บครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ความมันมันก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ลงปุ๊บกินปั๊บลงปุ๊บกินปั๊บ ถึงปลาจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ เพิ่มความสนุกสนานครับ โอ้ย เดี๋ยววันนี้เราจะทำปลาส้ม ไว้กินด้วย ครั้งที่แล้วทำปลาส้มไปแล้วไม่ได้กิน ใครไม่รู้ขโมยกินก่อนน้องพีหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ตีไก่กินตัวโตขึ้นเนี่ย ใช้งามๆมาแล้วครับ ใส่งามๆเลย กำลังปลาส้มทอดเป็นตัวกินกำลังกินพอดี โอ้ยไม่ไกลได้
คือเบาแท้
ไซส์ใหญ่เยอะใช้ได้ใช้ได้ หนึ่งแล้วนะ นับยังนี่ หนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วเอาจำนวนใช่ไหม หรือเอาไซส์ เอาจำนวนหรือเอาไซส์ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ปลาก็จะมีไซส์นี้นะครับกำลังเป็นตะก้อย มันหย่อนแล้ว ถ้าลื่นๆอย่างนี้เอาอยู่ นั่นแหละ yes นั่นแหละสิ่งที่ต้องการ แล้ว ถูกแล้วก็ไม่บอกมันเลย ถูกแล้วไม่บอกมันเลย มาอีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยจับจับจับโอ้โหดีที่มันขึ้นมาข้างบน <laughs> โอ้ โหเจ้าโอ้ยไปซ้ำ โอ้ย เวรกรรมครับท่านผู้ชม ไม่ทำปลาหลุดไม่ใช่เราครับ ไม่ทำปลาหลุดไม่ใช่เราครับ โอ้ ตัวประเทศเลย กินตั้งนานเลย รอไปแล้วครับ โอ้กำลังรับแขกแล้วโอ้ เอาโดนกดตรงนี้ครับไปทางนู้น มันปลาโชว์กล้อง โอ้แป๊บเดียวแล้วเนี่ย เอาแล้วเรียบๆพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ครับมาดูกันมาดูแล้วครับ ครับถ้ากระชากคันใหญ่ได้ขนาดนี้น้ำหนักครับ
เหมือนปลาทูน่าน้อย
ปลาทูน่าน้อย โอ้มาแล้วครับ2-2-1แล้วครับ ไม่น้อยหน้าครับ ไม่น้อยหน้ากันครับไม่แซงไปง่ายๆครับ
ถ้าชนะก็ตายได้ก็ตายต้องซื้อคีย์บอร์ดให้
ฮะ
ถ้าชนะก็ตายได้ก็ตายต้องซื้อคีย์บอร์ดให้
จริงเราได้3แล้วนะนี่ หายไปหนึ่ง สายไล่เลียงใกล้เคียงครับ สายใกล้เคียงไล่เลียงครับเราไม่ยอมให้หายครับคราวนี้
ถ้าเสมอเอาเมาส์ถ้าชนะเอาคีย์บอร์ด
โอ้ เอาพ่อชนะเหรอ เอ้า ไม่รู้ได้ไง โอ้ จะไปคุ้มยังไงให้คุณดูก่อนว่าคุณได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ทำงานเอ้ยไม่ใช่ปลา ไปแล้วเมา เมาแล้วนะกลับไป
<laughs> อ๋อต้องวางเป้าหมายตัว
เป้าหมายคือ แฟนคนเดียว
ชนะให้ได้ ครับนั่นแหละกำให้กำแน่นแล้วก็จับที่ตัวเบ็ด
สายเกี่ยว
โอ้สามเท่ากันแล้วใช่ไหมครับสามเท่ากันแล้วสามคนแล้วครับ โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยน้องตายโชว์กล้องหน่อย สาดว่าไปดูจะได้ดูจะได้ไลฟ์ ว่านแหจนเมื่อยได้รับรู้
โอ้ เมามันอยู่ที่ไหน
ยังได้ยังได้ยังได้
ดึงขึ้นเบ็ดงอ
โอ้ โห ยังชนะอยู่ครับยังชนะอยู่ครับ เฮ้ย นี่แหละเขาเรียกว่า โชคโชคโชค
โอ้แค่เมา ไม่ทันอยาก
ดูว่าดึงเข้ามาดูก่อน เอาแล้วเอาแล้ว ยัดเลยยัดเลย ชนะสามแล้วนะ หนูยังอยู่สองคนเดียวนะ
แค่เมาเดียวก็พอแล้ว
โอ้ มันก็ต้องเสมอให้ได้ตัว
มาเฮ็ด ตัวไอ้สองคัน เดี๋ยว ไม่เดินไปตัดสาย
ครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นะครับตัวที่สี่มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อุ้ยมันจะออกนะนี่มันมีรูออกอยู่นี่โอ้ยปุยก็ได้
แต่